หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมณัฐครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมว่างครับ
สวัสดีค่ะ แจ็คค่ะ วันนี้เป็นวันที่เรา ว่าง
เฮ้ยนี่นี่จะดิวรายการค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมณัฐครับ
แจ็คกี้ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมว่าง
วัน
เอาไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมณัฐครับ
แจ็คกี้ค่ะ
คือวันนี้นะฮะแจ็คกี้เขาเสนอมาว่าเขาอยากจะทำหมูย่างนะฮะแล้วก็ซื้อผักมาแล้วก็เอาหมูมาห่อผัก เอาหมูมาห่อผักแล้วก็ทำน้ำจิ้มแจ็คก็จะทำน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มกินนะฮะ
จะกินได้หรือเปล่าจะกินได้หรือเปล่า จะกินได้หรือเปล่า ลอตเตอรี่มาแล้วจ้ะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไหมจ้าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพุงพุยลอตเตอรี่ไหมจ้า
พุงพุยอะไรเขาผอมจะตาย กล้ามเขาเป็นมัดๆจมูกนี่สันเป็นคมเส้นผมนี่ทำไฮไลท์
โอ้โหกล้ามากกล้าเป็นมา เส้นผมแล้วก็บางจังเลย <laughs> เออใช่
เอ้ยพูดถึงลอตเตอรี่เขาอะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ยเราก็ไปขอหวยใช่ไหม ประเด็นก็คือตอนที่ณัฐขอเนี่ย ณัฐก็นั่งสวดอยู่ใช่ไหมตรงบทสวดอะมันจะมีแท่งแท่งหินเป็นหินหินอ่อนสีดำมันก็เขียนไว้บทหนึ่งไอ้สามบทสวดห้าบทสวด
อ่าฮะ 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 แล้ว
เก้าบทสวดใช่ไหมตอนนั้นขออ่ะจังหวะนั้นก็ขอการงานขออะไรเสร็จเรียบร้อยจังหวะที่นั้นบอกว่าหวังให้ถูกหวยขอให้ถูกหวยใช่ไหมแต่ตอนจังหวะที่นั้นบอกขอให้ถูกหวยอ่ะเสียงประทัดมันดังเว้ยมันดังขึ้นมาจังหวะนั้นเออมันมีมีคนจุดขึ้นมาพอดีเลยเว้ยจังหวะนั้นอ่ะ
มีคนจุด เอาเลิกเอาชัยพอดี
ตุ้มแบบปัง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 อย่างเงี้ยแล้วณัฐอ่ะก็รู้สึกตกใจใช่ไหมเพราะตอนแรกมันเงียบอยู่
อือฮึ
แล้วขนมันก็ลุกเลยนะคิดว่าไม่ได้ละตาต้องกวาดหาเลขแล้วบนนั้นอ่ะ
อ๋อ
นัทก็กวาดเลยณัฐกวาดไปเจอไอ้แท่งหินที่มันเอาไว้อ่านบทสวดของท่านอ่ะ
อ่า
พอเจอนะณัฐเห็นเลขอ่ะมันมีสามห้าเก้า
อ่าฮะ
ณัฐก็เดินลงมาเลยดิ่งลงมาคนเดียวมาซื้อหวยเว้ยณัฐก็ยืนอยู่มีคนลุมเต็มเลยนะ
อืม
ณัฐก็เดินมองมองมองเอาวะห้าเก้าซื้อห้าเก้าเลยประเด็นคือเลขมันออกอะไรวะ
อืม อ่าฮะ
มันออก เออณัฐซื้อห้าเก้าไง
โอ้โห
เออมันมันไม่ถูกตัวเดียวอ่ะใช่
ตัวเดียว
อ่ะฮะทุกคนตอนนี้ก็ซื้อหมูซื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะอยู่หลังรถ อันนี้กี้คืออันนี้มาให้กิน เขาเรียกว่าอะไรนะ
วอฟเฟิล mini egg วอฟเฟิลฮ่องกงน่ารักมาก
เออ
แต่มันหอมนะ
อืม แต่เขามีความรู้สึกว่า
เหมือนโตเกียวอ่ะกินอ่ะ
มันก็เหมือนเออกินพวกแป้งโตเกียว
กินเหมือนโตเกียวเลย
คนเหมือนกันมั้งหลักการเดียวกันหลักการผสมแป้งเหมือนกัน
อืม ชน
จน
ชน
จน
แล้ว
จน เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ยังไม่ได้ย่างเลย
อ๋อเหรอ ตอนเด็กๆอ่ะอยู่กับตากับยายใช่ไหม
อ่า
แล้วต่างจังหวัดอ่ะมันไม่มีแบบเตาแก๊สอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้แบบจุดไฟอย่างเงี้ย นึ่งข้าวทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราจะต้องแบบทำเป็นเวลาเพราะว่ามันไม่เหมือนแบบเตาแก๊สที่เราจะทำตอนไหนก็ ก็คือแบบเปิดแก๊สปุ๊บไฟมาเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตอนนี้มัน
กองไฟที่ร้อนแรงยังไม่แพงเท่าน้ำมัน
คนดูยังไม่เยอะไงอายรอคนดูเยอะๆก่อน
แล้วคนดูเยอะๆจะเป็นไง
โหย
อายกว่าเดิม
อายกว่าเดิม
<laughs> เอ้ยข้าไม่สนใจหรอกว่าคนดูเยอะคนดูน้อย มีเพื่อนเราดูข้าก็ดีใจแล้วพี่ไก่พูดว่าไงนะ
ไก่ไม่ได้พูดไก่พิมพ์
เลขเมื่อกี้บอกว่าอะไร
ติดตามนะ เอ้ยทำไมจะรับไม่ยากอันนี้ทีเด็ดนี้
เอาที่มันเต็มเอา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 ล่องหนึ่ง
ขอพื้นที่หน่อย เขาว่าไฟมันแรงไปนะ
เมื่อกี้ใส่เยอะไง ย่างแต่ว่าต้องเอาขึ้นเร็วหน่อย
แสบอีหลี สวัสดีค่ะนี่ช่องกี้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 เจ๊ให้หน่อยด้วยนะ
ยังไง
อ่ะ ไม่ได้กินหก
เอาละฮะทุกคน ตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อิ่มมากเลย จีบหญิงต้องทำไง เดี๋ยววันหลังมาทำอะไรกินอีกก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีก
นัด นัดกินอิ่มแต่ว่าไม่ได้ออกพุงออกออกนม
เอ้ยเดี๋ยวเขาเห็นหมด ถ่ายแค่ที่เลนมันแคบ เห็นแค่เนี้ย เพราะว่าลงไปข้างล่างไม่ได้ไง ลงไปข้างล่างเห็นแต่พุงไง ไหนเดี๋ยวฝากคลิปหน่อย
ก็เขินกล้อง
เขินเขา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด